สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Volley Crazy วันนี้นะคะ รายการ Volley Crazy ก็จะมาสรุปผลการแข่งขันค่ะ คู่ระหว่างฮึงกุกนะคะ ทีมของกัปตันคิมยอนคยอง และทีมของน้องสองวิภาวีสีทองก็คือ Hyundai Hillstate นั่นเองค่ะ ผลปรากฏว่านะคะแมตช์ล่าสุดนะคะ เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นค่ะ ทีมฮุนไดเอาชนะทีมฮึงกุกของกัปตันคิมไป 3-0 เซตเลยค่ะ ด้วยสกอร์ 25-20 25-20 และ 25-19 ก็เรียกได้ว่าน้องสองวิภาวีเนี่ยพาทีมฮุนไดไปบุกเอาชนะฮึงกุกถึงถิ่นเลยค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการแพ้ 0-3 เซตครั้งแรกของฮึงกุกในลีกเกาหลีใต้ในฤดูกาลนี้ด้วยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าวินาทีนี้เนี่ยไม่มีใครหยุดน้องสองวิภาวีไว้ได้จริงๆเลยนะคะ ฟอร์มมาแรงแล้วก็มาดีกันทั้งทีมเลยนะคะ เรามาพูดถึงเกมในวันนี้กันสักหน่อยดีกว่า ต้องบอกว่าเกมในวันนี้เนี่ยแน่นอนฮึงกุกเนี่ยทีมของกัปตันคิมยอนคยองยังไงก็ได้เปรียบทีมของน้องสองวิภาวีของเราอยู่แล้ว เพราะว่ากัปตันคิมเนี่ยเล่นในบ้านของตัวเอง และที่สำคัญทีมฮึงกุกขึ้นนำไปก่อนด้วยนะคะ ขึ้นนำไปก่อนด้วยเลยค่ะ ย้ำว่าขึ้นนำไปก่อน แต่สุดท้ายก็ปิดเซตไม่ได้ จนทีมของน้องสองวิภาวีหรือว่าฮุนไดเนี่ยตามมาตีเสนอ แล้วก็ปาดหน้าเค้กเอาชนะไปได้ทุกเซตทุกเซตเลยค่ะ จนสุดท้ายมาเซตที่3นะคะ เหมือนทีมฮึงกุกแบบไม่เอาละ หมดแรงละ ฉันไม่อยากได้ชัยชนะในครั้งนี้แล้วนะคะ ฮึงกุกก็แบบเล่นแบบตีทิ้งตีกว้างเล่นไปเรื่อยเปื่อย แต่จริงๆอ่ะเขาก็ตั้งใจเล่นกันแหละค่ะ แต่มันสู้ฮุนไดของน้องสองวิภาวีไม่ได้จริงๆ วันนี้ทีมฮุนไดเข้ามาดีทุก skill จริงๆเลยค่ะ แล้วก็ทุกคนช่วยกันเล่นนะคะ เล่นได้ดีแล้วก็เหนียวมากๆเลยนะคะ ไม่ยอมปล่อยให้บอลตกง่ายๆ แล้วก็เก็บทุกรายละเอียดจริงๆเลยนะคะสำหรับโค้ชเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือแท็กติกอะไร ก็ขุดขึ้นมาใช้กับทีมฮึงกุ๊กหมดเลย และสุดท้ายนะคะ น้องสองวิภาวีของเรานี่แหละค่ะที่เป็นตัวทำแต้มให้กับทีมได้อย่างต่อเนื่อง บวกกับผู้เล่นต่างชาติอีกคนหนึ่งนะคะ ที่ช่วยทำแต้มเหมือนกัน ก็เลยทำให้วันนี้นะคะทีม Hyundai Hillstate เอาชนะฮึงกุ๊กไปได้ 3-0 เซตเลยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆที่ชมการแข่งขันในวันนี้แล้วนะคะ รู้สึกยังไงกันบ้าง ลองบอกแอดหน่อย คอมเมนต์กันเข้ามาหน่อยค่ะ แอดอยากได้รับความคิดเห็นของคนอื่นนะคะว่าในแมตช์นี้เนี่ยคิดเห็นเป็นประการใดกันบ้าง และสำหรับใครที่ยังไม่ได้ชมการแข่งขันในแมตช์นี้นะคะ แอดเองมีลิงก์รับชมย้อนหลังมาให้ได้ชมกันค่ะ สามารถคลิกเข้าไปชมย้อนหลังกันได้เลยนะคะ ที่ใต้ด้านล่างคลิปนี้ และก่อนที่จะจบคลิปนี้นะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง YouTube ของ ChanisCHANNEL ด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ